สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับเตยหอมกันนะคะ หลายท่านคงรู้จักเตยหอมเป็นอย่างดีนะคะ ลักษณะของเตยหอมนะคะ จัดเป็นไม้ ยืนต้นนะคะ เป็นพุ่มเล็กๆนะ ขึ้นเป็นกอ มีใบ แล้วก็เป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงสลับเวียนกันไปนะ เป็นเกลียวจนถึงยอดใบ ลักษณะของใบเนี่ยเป็นทางยาวสีเขียวเป็นมัน ลักษณะ ค่อนข้างแหลมนะ มีขอบ ใบเรียบๆนะ เราสามารถนำเตยหอมเนี่ย นำไปใช้ทั้งใบสดแล้วก็ใบแห้งนะคะ ในใบเตยหอมเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอม ของน้ำมันหอมระเหยนะคะ โดยกลิ่นของน้ำมันหอมหอมระเหยของใบเตยนั้นน่ะ เขาบอกว่า ส่วนมากเนี่ยมาจากสารเคมีนะ จึงเป็นกลิ่นเดียวกับกลิ่นที่ใช้ในข้าวหอมมะลิ ขนมปังขาว แล้วก็ ดอกชมนาทนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันสิว่านะ เตยหอมเนี่ยนะ ใบเตยเนี่ยประกอบด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ ลักษณะที่สำคัญหลายอย่างนะคะ เตยหอมเนี่ย ร้อยกรัมนั้นน่ะจะมีเบต้าแคโรทีนอยู่ สาม ไมโครกรัมนะคะ วิตามินซี แปด มิลลิกรัม วิตามินบี สอง มิลลิกรัมนะคะ วิตามิน บี สาม นะคะ วิตามิน บี สาม สิบสอง มิลลิกรัม แล้วก็มีแร่ธาตุนะ แคลเซียมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัม ธาตุเหล็กนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมนะ อ่า แล้วก็ธาตุฟอสฟอรัส ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม นอกจากนี้ก็ยังมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ สี่จุดหก กรัมนะ โปรตีนอีก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะ อ่ะ แล้วก็ให้พลังงานถึง สามสิบห้า แคลอรี่นะ อ่ะ ใบเตยเนี่ยเป็นพืชที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี เนื่องจากนำมาทำ อ่า อาหารนะคะ หลายอย่างตั้งแต่สมัยโบราณมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็จะนำมาปรุงอาหารนะ อย่างเช่นขนมไทยที่มีกลิ่นใบเตยนะ ทั้งหอมด้วยแล้วก็ทั้งอร่อยด้วยนะ ยังใช้เป็นสีสันที่น่ารับประทานอีกด้วยนะคะ เนาะ คราวนี้มาดูประโยชน์กันสิว่านะ ประโยชน์ของใบเตยนะคะ อ่ะ ข้อแรกก็คือใบเตยเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นนะ แล้วก็ช่วยลดอาการ อ่ะ การเต้นของหัวใจนะ อ่ะ อ่า ช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจนะ อันนี้คือเป็นส่วนของน้ำใบเตยนะคะ นะ อ่ะ ต่อมาก็คือการดื่มน้ำใบเตยเนี่ยจะช่วยทำให้ อ่า การกระหายนะ คลายร้อนนะ ดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ใบเตยเนี่ยยังมีกลิ่นหอมเย็นดื่มแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ ผ่อนคลายอีกด้วยนะ คราวนี้ รสของ รสความหวานเย็นเนี่ยของใบเตยก็จะช่วยเป็นตัวชูกำลังได้นะคะ แล้วก็การดื่มน้ำของใบเตยเนี่ยช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของร่างกายได้ด้วยนะ แถมยังช่วยในการปรับสมดุลร่างกายนะ ผู้ที่มีธาตุเจ้าเรือนที่เป็นธาตุไฟนั้นน่ะนะ การรับประทานอาหารนะที่ปรุงจากใบเตยเนี่ยจะช่วยทำให้รู้สึกเย็นสบายสดชื่นได้ด้วยนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้น คนที่มีธาตุไฟควรเลือกนะ เลือกรับประทานนะคะ อาหารประเภทที่มี ใบเตยผสมอยู่นะคะ ต่อมาก็คือช่วยรักษาโรคเบาหวานนะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในเลือดนะคะ แล้วก็ เป็นตามแผนไทยนะคะ เป็นตำรับยาของไทย ก็จะมี ใบมีการนำใบเตยนะคะ เอามาเป็นส่วนผสมด้วยนะ อ่า นะ คราวนี้ อ่า เขาบอกว่าใบเตยเนี่ยก็ส่วนมากก็จะนำมาตากแดดนะคะ แล้วก็นำมาชงนะ แล้วก็ใช้ดื่มเนี่ยอย่างน้อยเนาะ หนึ่งเดือน ซึ่งจะใช้ รากเนี่ยประมาณหนึ่งกำมือ แล้วก็ ต้มกับน้ำนะ ชงกับน้ำดื่มก็ได้เหมือนกันนะ ได้ทั้งใบแล้วก็ทั้งรากด้วยนะคะ เนาะ ต่อมาก็คือช่วยลดความดันโลหิตนะคะ อ่ะ แล้วก็ป้องกันนะ การแข็งตัวของหลอดเลือดนะ ช่วยบรรเทาอาการ อ่ะ แล้วก็ดับพิษไข้ได้อีกด้วยนะคะ ช่วย ดับพิษร้อนในกายได้เป็นอย่างดี อ่ะ ใช้ใน ใช้เป็นยาเนาะ ใช้เป็นยารักษานะ โรคหืดนะคะ อันนี้คือส่วนของใบนะคะ ต่อไปก็คือเป็นยากระษัยก็จะใช้ส่วนของลำต้นนะคะ แล้วก็รากนะ ส่วนที่ใช้ใน ยาขับปัสสาวะนะ ก็จะใช้ลำต้นนะคะ หนึ่งต้น หรือว่าจะใช้รากครึ่งกำมือก็ได้นะ นำมาต้มกับน้ำดื่มนะ ก็จะใช้รากแล้วก็ต้นได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ช่วยรักษาโรคหัดได้นะคะ ใบเตยสดเนี่ยนำมาตำนะ ใช้พอกรักษาโรคผิวหนังได้ มีการนำใบเตยเนี่ยมาใช้ในการแต่งกลิ่นอาหารหลายหลากมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานต่างๆ เช่น ขนมลอดช่อง ขนมชั้น รวมไปถึงเค้ก แล้วก็สลัดอีกด้วยนะคะ เนาะ การนำใบเตยนะ มาทุบๆพอให้แตก แล้วก็นำไปใส่ ใน ลังเนาะ ในก้นลัง หรือว่าลังนึ่งขนมอะไรพวกนี้นะ ก็จะทำให้ขนมที่สุกออกมาแล้วเนี่ย มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากนะคะ ใบเตยนะ ใช้รองหวดนึ่งข้าวเหนียวเนาะ หลายคนก็คงทำกันนะ เมื่อข้าวสุกเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมมากนะ ความเขียวของใบเตยเนี่ยเป็นสีของคลอโรฟิลล์นะ สามารถนำมาใช้ในการแต่งสีขนมได้อีกด้วยนะ ใบเตยเนี่ยสดนะคะ สดเนี่ยนำมา ไปใส่ในน้ำมันที่ใช้แล้วเนาะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนเนาะ จะช่วย จะ ค่อยเขาจะเขาบอกว่าก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนะ ทำให้น้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ย สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะ คราวนี้ประโยชน์ของใบเตยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำมาเป็นอะไรทรีทเมนต์นะ สูตรบำรุง ผิวหน้านะ แล้วก็ช่วยนะ ใช้ใบของใบเตยเนี่ยนำมาล้างทำความสะอาดนะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ แล้วนำมาปั่นกับน้ำนะ สะอาดจนละเอียด ก็จะได้ครีมนะ ข้นเหนียว แล้วก็นำมาพอกที่หน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ อันนี้ก็คือแบบ คุณสรรพคุณนะ สรรพคุณของใบเตยนั่นเองเนาะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่มา ติดตามชมนะคะ ติดตามฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ